นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย
ตรงไปเลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
กี่บาทแล้วอ่ะกี่บาทละ
12,000อะ เขียนเลย
ใครมันจะแตกกับมงกุฎวะ
เฮ้ยอะไรจะแตกอะไร โอ้ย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 
โอเคโยนมา สวย
ไม่เจอเลยเลยอ่ะ
มันมีห้องตรงไหนเรายังไม่ไปเรายังไม่ไปห้องตรงนู้น
ยังเลยตรงนู้นอะตรงนู้นยังไอ้นี่อะยังดำอยู่เลย อ่ะใส่กันใส่กันเดี๋ยวไปเดินดูห้องอะ
ผมเจอแจ็คสเปโร่ด้วย
เอาในท้ายดีกว่าไหมไอ้ตอนผีอะผี
เฮ้ยเหี้ยอีผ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 ีหัว
Hello there.
จุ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 ไม่ใช่ว่าไปกูกลัวเลยวะสวัสดีครับพี่
กันบ้องผีวะ ผีหลอนยาหลอนแล้วไม่มีหัวไม่มีหัว มีแต่หัว
เหี้ย
โอ้ย
มง เหี้ย
เราไปขายก่อนไง
เอาปลอดภัยเดี๋ยวว่าเราไปขายก่อนดีกว่างั้นเราสวยแน่ๆครับต้องไปขาย
เอ๊บ
อะไรครับ เกิดอะไรขึ้น
อ๋อตุ๊กตาตุ๊กตาผี ตุ๊กตาเด็ก
เอออย่าให้มันชนของอย่าให้มันชนของ เอามันออกไปครับเอามันออกไป
ราคาเริ่มตก
โอเค
ร้อยพังเอาไปขายดีกว่า
บ้า
มีของทุกอย่างในตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้กบไอ้เหี้ยเนี่ย
มันล็อกได้ป่าวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดปล่อยกู
เป็นเฮีย
ขายเลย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 
ขายเลยขายเลย โอ้ย20,000
ยอมตายอะไรอ่ะแค่ไหนกันเชียววะ
แค่ไหนกันเชียว โอเค แตะหน่อยไม่มีอะไร
เฮ้ยยังไม่ได้ต่อยกับผีเลย
โอเค10,000
เมื่อกี้กะไปแบบหยิบตุ๊กตาไปแล้วให้มันตีผีไอ้เหี้ยลืมไปผีไม่อยู่ใกล้ตุ๊กตาแล้ว
ผมว่าอีกจุดขายหนึ่งน่าจะอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เป็นผีหัวลอยๆอ่ะที่เราเจอกัน
ผีหัวลอย
ไอ้ติดเนี่ยก็อยู่บนรถเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอยู่ไหนวะมึงฆ่ากูเมื่อกี้มึงอยู่ไหน
อยู่ใน
แกนกูแกน
กูเคนไอ้เหี้ย
เหี้ยกูแกน
เนี่ย
คันตา
เฮ้ยเอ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 ้ย
เหี้ยโอเค geolocation แล้ว
เมื่อกี้มันเชื่อมจิตกับมันเชื่อมจิตกับคุณเซฟแบบเมื่อกี้อะ
เชื่อมจิต the fuck เชื่อมจิต
เชื่อมจิต เอาเป็นลูกตาติดบนกำแพงเลย
โอเคโอเครถเข็นอยู่นี่
โอเคไออันนั้นมันก็แค่มองเฉยๆไม่ยากหรอกมันก็หายไป
เหลืออะไรอ่ะ
แถวนี้มีของ
โอเค หมดแล้วครับหมดแล้ว
ชั้นบนมีปะ
ไอ้ตุ๊กตาผีแล้วออกมาแล้ว
ไม่มีแล้วมีแต่ไอ้เหี้ยไอ้ตุ๊กตา
ตุ๊กตาผีนะครับ
เอ้ย
กลับเลย
ผีเด็กอี
วิ่งเลี้ยวตัวรถ
ทรมานแม่ง
ทรมานมัน
กรีดซะกรีดซะ กรีดซะอีมิง
กรีดกรีดดีมาก เป็นเสียงกรีดที่ไพเราะ
เรียบร้อย ไปกลับ
จุมัว
โอเคได้เวลากลับบ้านไปนั่งรถเข็น <laughs> กดตัว Q กดตัว Q
เราจะกลับเอ๊ะนายกลับบ้านแล้ว
Hello there.
ผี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  มันจะมาแม่อะไรไอ้เหี้ย เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เราต้องหนีตัวแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเพลง
เอาไม่เดินหลบด้วยเอาไม่เดินหลบด้วยเอา กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเพลงย้อนแม่ง
กดเลยกดเลยกดเลย เหลือคุยอันคนเดียวแต่กดเลยกดเลย
ไอ้ซาบอดย้อน
กดแล้วเรียบร้อยกดแล้วบอกหลบเลย
ซาบอดแม่งทำพิษ
ตาแดงแล้ว They didn't make without a world
ตาแดงแล้ว เริ่มตาแดงแล้วเริ่มโกรธ
โยกเลยโยก
เออแล้วไอ้ผีตัวนั้นมันให้วิ่งหนีใช่ไหมถ้าเจอ
ใช่มันให้วิ่งหนีแล้วก็หลบอะ
ผมพยายาม <laughs> แบบว่าจะขี่รถเข็นไปต่อ อาทันไหม
มึงกดทำไม
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ระเบิดตอนหน้าเลย
ไอ้เหี้ย
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
นึกว่ารอดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยระเบิดตอนหน้าเลย
ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้
ก็มึงไม่รีบอ่ะ
ไอ้เหี้ยซาวบอร์ดทำพิษไอ้เหี้ยโดนผีหักคอเลย
ไอ้ กูกำลังเก็บหวย
เออ
ไม่ต้องไปเก็บ
อย่า
เมื่อกี้ที่คุณโอบอกก็บอกกันแล้ว
เฮ้ยผมขอ stamina ไม่สติ
โดรีเมปุ๊บกูตายเลย
ขอ stamina ได้ไหมครับโอ้
โดดเนี่ย ผมอยากวิ่งไว
ขอ stamina ขอ stamina ได้ไหมครับ
อ่ะซื้อยาไว้สักหน่อยลั่น
ขอ
ผมเอา stamina
เอา
stamina
อีกอันนะครับ
stamina ดีกว่าอันนี้มันตั้ง9,000เลย
ผมเอา stamina อีกอัน
กับอะไรดีไอ้
4K
อันนี้ก็เลยยกของ
แล้ว
4K
ยกของได้สบายโอ๊ย
โอ้9,000เลยโอ้เสียดายว่ะ
อยากซื้อเนี่ยไอตัวแมป
อะไรอะ stamina
ใช่
ไอ้เหี้ยใครเล่นวะยังไม่ทันกูซื้อนะ
กูว่าได้มีตาย กูว่าละ
ไม่เหลือ
เนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รถเข็นนะ
ใครกดเมื่อกี้ใครกด
อะไรวะ อ๋ออันนี้มันไอ้นี่อะแฟลชป่ะ
แต่แฟดก็ดีนะแฟดมันทำให้ผีมันล้มได้อะแล้วก็โยนผีเลย
เอ้ย
ไม่มันแต่เรายังเงินน้อยอยู่
เอ้ย
ใช่ไงไปถึงบอก
อืม
อันนี้ไม่ใช่ผีไงที่ล้มอ่ะ
ไปก่อน
โอเคมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีแล้วมั้ง
อ่า
ไม่มีแล้ว
โอเค
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
จ่ายเลย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ถือระเบิดไป
เฮ้ยระเบิดอะเราซื้อได้ครั้งเดียวเราใช้ได้ครั้งเดียวปะ
เออ
ใช่
น่าจะใช่
ครั้งเดียว
โอ้ใช้ไม่ได้ตลอดหรอวะ
ไม่รู้อะ ไม่เคยลองอ่ะ
แม่งใครผลักผมอะผมกำลังถือระเบิดอยู่เลยอะ
อืม
<laughs> โอ้ยเหี้ย
เออ
โอ้
กูรู้ตัวการแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ตายได้ยังไง
<laughs> กูรู้ตัวการ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมรอบแรกไม่ใช่ผมรอบแรกไม่ใช่ผมรอบนี้ใคร
อืมกูไม่ตาย
รอบแรกไม่ใช่กู
กูไม่ตาย
กูไม่ตาย
ไม่มีใครรู้กูอยู่นี่ สัตว์เอ้ย
<laughs>
นี่ไง
เอ้ยเอ้ย
ไอ้จันกู
ก็ชนในยาไม่เลย
โอเคปะ
ไอ้ stamina ผมขออัน
เงินเต็มหน้าผมอันหนึ่ง
ไหนใครโชว์นะ อัลลอฮ์บอ
ผมซื้อนี่มาโอเค อ่าอ้าวรีบตัวด้วย <laughs> ยังไม่ได้หักคอเลย
เอ้าใครรีบอ่ะ
นี่จริงเลย
<laughs> ยังไม่ได้หักคอเลย
เอ้ยมันต้องหักคอให้ผมนะเดี๋ยวผมไปลุยเดี่ยวเลยลุยเดี่ยวเลยกูเลือกแค่นี้แหละเล่นหนึ่ง
หักคอแชร์ โอเคจะหักคอแชร์เลื่อนหน่อยโอเคใคร
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันให้
มากูเล่น
เลือด
เงินเยอะ
หนึ่งพอยังเล่นหนึ่งพอไปไป
โลๆบ้าง มาเซฟเดี๋ยวผมหักคอให้
ที่นี่ให้เงินเยอะที่นี่ให้เงินเยอะ
ได้ครับอ๋อ
โอเค <laughs> ไม่มันเสียง
ไม่อยากฆ่าผีฆ่าผีนะ
เออยอมยอมยอมเอ้ย ของไอ้สัส
เอามีของ
เฮ้ยของ
โอ้ย เย้ย
อีไม่ทันโอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเอ้ย
ต้นไม้
อืม
ของดีใส่
โอ้ยโอ้ยต้นไม้บอนไซบอนไซ
ต้นไม้
ไอ้ที่พ่อปู
ใส่เลยใส่เลย เครื่อง
บันไซไอ้เหี้ย5090 Ti Super Ti ปะเนี่ย
เออเครื่องคอมพิวเตอร์
ตอนนี้เหลือ
<laughs> ใส่เลยใส่เลย โอเคมาเดี๋ยว
หมาเป็ด
หาพื้นที่
มีเป็ดแป๊กๆนะมีเป็ดแป๊กๆนะ
ไหนวะ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
คนคอ เอ้ย
โอ้ย
อ้อ
Damn ตายหมดเลย
คนคอนไงเขาบอกว่า
ตายคนหนึ่ง
แมงมุม
ไอ้เหี้ย
มันเป็นผี
ระบบปฏิบัติการ Android กูไปแล้วเหรอ
คนมีหลายขา
เฮ้ยเจกันเซฟเซฟ
ไอ้เชี่ย
เหี้ย
นี่
เจอกัน
เฮ้ย
เหี้ยระบบปฏิบัติการ Android
มันเป็นผีเนี่ยผีตีนอะที่มันเดินด้วยตีน สี่ตีน
เฮ้ยลองกดเป็ดดิมาช่วยเราเก็บของเว้ย
อะไรนะ
กดเป็ดแล้วมันช่วยเราเก็บของ
เหมือนกูไม่รู้อ่ะไอตัวเหี้ยเนี่ยมันตัวแรกที่ฆ่ากูเลย
โอ้โหโอ้โห
เซฟค่อยๆนะ
เข้าเลย
ไม่มีอะไรกดตีไปงั้นแหละ
เอา
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดน
สัตว์เลย
ไอ
เกลียน
แล้ววะ
เอาไปไว้ตรงนี้เลยเอาไปไว้ตรงแท่นเลยไม่ต้องเอาแค่นี้ไป
โอ้ย
ที่ขายเลยอันเนี้ย
เฮ้ยเลือดจะเหลือ
เอ้ยทางกูอยู่ไหนวะอ้อมอ้อมอ้อม
เป็ดเปียเห็ด
โอเคครับตรงเลยครับ
ไอ้เชี่ย
โอเคหาพื้นโอ้อะไรอะของแพงของแพงปะ
ของแพงนิดหน่อย
โอเค 3,000 กว่าบาท เป็นกล่องอะไรไม่รู้
ยกคนเดียวได้ครับแต่ก็ลำบากหน่อย
ผมไม่นี่ซื้ออัปเกรดสเต็งมาละ เอาเชิด โอ้ชิต
เดม
โอ้ชิต
เดม
โอ้ชิต
ไอ้เหี้ยเด็กเวร
ไอสัตว์เอ้ย เดินถือของ
อ้าวอ้าวสวัสดีครับอ้าวตายมาไปเพื่อนกันแล้วเหรอ อ้าวเหี้ยอย่าบอกนะตายเรียบเฮ้ย
ใครไปกดเป็ดอ่ะใครไปกดเป็ดอ่ะ
เฮ้ย
ใครไปกดเป็ดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเป็ดแม่งฟาดเรียบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพ่อตายเหรอ
พ่อตายเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยตายหมดเลยเหลือ
ก็เลยจะ
พ่อตายเหรอ
คนเดียว
แต่แม่งฟาดหมดเลยสี่คนนะ
ผมก็เลยจะเอาผมก็เลยจะเอาของฟาดมันอ่ะ
ปกติมันต้องฆ่าแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอไม่รอบนี้มันฆ่าหมดเลยอ่ะ
น่าจะ
ผมก็เลยจะเอาของฟาดมัน
เสียงปะวะ
ก็คนอยู่ใกล้อ่ะ
อ่ะ
น่าจะ AOE
ก็คนอยู่ใกล้
อ๋อคนอยู่ใกล้
แหละเออ
อืมคนอยู่ใกล้
รัศมีแบบ AOE
โดนผมระเบิดใส่หรือเปล่า
แบบแป้งโยคีรัศมีวงคม
ตบมันจะใส่พอไหมวะนะ
ไม่กลมอะคมอะ
อืม
เจ็บคอเฮีย
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้คือแบบ
โอ้ยเมื่อกี้เกือบตีมันโดนแล้วอะผมอ่ะ
อย่าแม่อย่าเป็นไปได้อย่าไปยุ่งกับเป็ดเลยแม่
ทำไมนะตีมันโดนรอบเดียวมันก็ไม่ตายอยู่ดีนะ ตีได้นะแต่มันไม่ใช่ว่ามันรอบเดียวมันตายไม่ไอ้ตกเป็ดอะ
ไอ้เหี้ยยัง7,000อยู่เลย อ๋อไม่ใช่อันนี้นี่
มีเจกันอยู่ครับ
ขายได้เศษอยู่นะ
ได้ทอนอยู่
เออได้ทอนกลับมา
เอาหัวไปครบใช่ไหมนะ
ครบแล้ววะ
นี่ ไอ้เยเซฟ
เออ
เฮ้ย177 บาท
เริ่มลดลง
อย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภ
เออครบหัวครบหมดแล้วป่ะ
อ๋อโอเค น่าจะครบเลยมั้ง
หัวใครวะหัวเซฟ
เหี้ยโยนเข้าไป
โยนทิ้ง
โยนหัวเซ็ตเนี่ย
ครบแล้วป่ะ
แบบนี้ยังได้เกะกะโยแม่ง
เป็นกูจะเอาอันหนักเข้าไปก่อนอ๋อเฮีย
หนักเลย หนักเลย
นั่นหัวแม่ไหมหรอ
ใช่แล้วหัวผมไป
งานไว้งานไว้
โยนหัวแม่นะ
สวยเดี๋ยวดิ
วางดีๆนะวางดีๆนะวางบัง
มีใครเกิดบ้างกูว่ามัน
ใครไม่เกิดก็รู้
ไม่ดี รถเข็นไปด้วยนะ
ไม่ครบอะกูว่ามันไม่ครบอะ
ใครไม่เกิดก็รู้กัน ใครไม่เกิดก็รู้กันแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันเกิดปะ
ใครมาบ้าง
เกิดป่ะโอ้ย
เออตามนั้นน่ะ <laughs> ย้อน
ไอ้เหี้ยเป็ดยังตามกูมาอีกเหรอ
ย้อนอยู่ปะไม่อยู่
อีออนไปอยู่
ตามนั้นครับ
ไม่เกิด
เอ้าทำไมอ่ะ
หัวหายหัวไม่ครบตายกัน5 คนเลย
นี่ไงหัวไม่อ้อนเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เห็น
ไหนไอ้หัวอยู่
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่แปลกเลยอยู่ไกลอยู่ไกล
เอออยู่อ๋ออยู่นี่ใช่ใช่มันอยู่จุดไอ้นี่แหละผีไล่ฟัน
เอาไม่บอก เอา
คุณ navin นะเราไปเปิดแมปกันดีกว่า
น่ะ
หาหัวโคริออนแล้วครับ
เออเดี๋ยวเอาหัวคุณยอดมาใส่อ่ะ
กำ อันนี้ไม่เห็นโทษโทษโทษ เอารถมาดิเอารถมา
เออ เออรถเข็นอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีใครหยิบมาเลย
เลย
โอเค
โอ้
ไปเข็นมาไปเข็นมาอ่ะเอาหัวไอ้เป็ด
แล้วก็รีบ
ไปเลย <laughs> ไอ้เปียเห็ด
Area clear
โอเค เสิร์ชหาพื้นที่ขายต่อ
นี่แหละจุดนี้ครับตรงนี้แหละ
โอ้ยตกใจคุณ navin แม่งดำที่ผาย
<laughs>
ใครอยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ย รถมันเท่าไหร่แล้ว15,000
ไม่น่าพอแล้ว
น่าจะ 15,000
เอาอีกเอาอีก
งบที่ต้องการคือ
แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แต่อยู่ไม่
8,000
ยังไม่ได้
ตรงไหน
เออเอาเพิ่มอีกก็ได้มันมีของเล็กของน้อยอะลองดู
เฮ้ย นี่มันมีของอยู่เนี่ยมีคนถือมาอยู่เนี่ยถอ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 ย
พังประตูแม่ง
แต่ระวังเป็ดนะครับ
<laughs> เจ็บคออะไรเงี้ย
ของอีกอันนึงของอีกอันนึงตรงนู้นน่ะ
เอ้ยเปิดประตูหน่อย
ไม่เปิด
เปิดดอ
ชนเลยกูชนเลย
เอ้ย
กูชนเลย
เอ้ย เอ้ย
โอ้ 60 บาท
คุณทำให้ผมโกรธ
คุณทำให้ผมเงียน
What
แม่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 
จริงอ่ะ
ปล่อย
อะไร
เอ้ยเอ้ยหยิบหยิบเอ้ย
ปล่อยเดี๋ยว
อะไรวะ <laughs> อะไรวะ
หยิบแม่หยิบแม่หยิบแม่โอ้ไม่ทันละ
ผมว่าเราขายของดีกว่าครับก่อนที่ทุกอย่างมันจะจบมาแล้วนี่
เพราะคอนเทนต์ไม่เอา
ก็ได้นะเพราะว่าตังก็ นี่มันก็เกินอะได้ทอนมาอยู่มา
แล้วคุณมาขัดล่ะ
เออว่ะ
นั่นสิ
อยู่เขาก็หายไป
โกโก้โก
<laughs> ฟื้นมาหรือเปล่า โอเคโอ้
เชี่ยทำไปเชี่ยอะไรกันอะ
เหี้ย โดนทีม
ผีหลอกยาหลอก
โอ้ไอ้เหี้ย
เอาตายด้วยกันเลย
ไอ้เหี้ยแอบไม่ทันกดหมอบก่อน
ผมเจอผีสองตัวพร้อมกันเลยอ่ะผมกับคุณบอยอ่ะ
ตัวอะไรบ้างอะ
มันเป็นไอ้ผีมีดมั้ง
ผีอะไร
ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้
ไอ้ผีมีดไอ้ผีตัวผู้หญิงอ่ะที่มันเป็นตุ๊กตา
ตายหมดแล้วเหรอ
มีใครรอด
ฟางอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ่า ไอ้ตุ๊กตาผีไอ้เด็กตุ๊กตานี่
หลังไม่มีเหลือใครบ้างอ่ะ
หลังไมค์ตอนนี้เหลือคุณบอยกับ
ฮัลโหล ได้ยินแล้วตอบด้วยครับ
สเต็ปอะ
<laughs>
ผมว่าไม่น่าจะตายหมดแล้ว
อ๋อคุณบอยอยู่นี่นี่หว่าเหลือยังเหลืออีออนกับเซฟอะ
ไว้
รอ
ให้ผม
กำลังโดนผีกดดันอยู่
เดี๋ยวผมไปเช็คดูเลยถ้าผมไม่
อย่าไปอย่าไปจะเตะ
ถ้าผมไป ถ้าผมไม่กลับมาก็
โอ้ยจะแตกเลยอ่ะ
ดูเอ้ย
<laughs> คือเกียร์แล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว
<coughs> จะตกใจ
มันมาแล้วมันมาแล้วลากหัวใครมาเลยอ้าว
มีหัวใครอยู่ไหมสิ
เหี้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
โอ้ กลับมาแล้วเหลือ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปไปไปออกเลยออกเลยออกเลยออกรถเลยออกรถเลย
ไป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 
เยี่ยม
เหี้ย
คุณดู TikTok R.E.P.O มากเกินไป
ไอ้เหี้ยพีพีชีพเองน้อง
ขอ stamina ขอ stamina
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยใครมันสไตร์วะ
ผมว่า
<laughs>
ขอ stamina อันเดียวพอดีเลย
ผมสไตร์
เฮ้ยขอ stamina นึง
จอง
เออ
มีอะไรบ้างขอดูของหน่อยสิ
มีอันเดียวอะ stamina
ผมขอสตริง
โอ้ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ Tumble
ไหน
Ranch Upgrade
อ๋อมันคือตอนที่คุณกระโดดแล้วก็กด Q อ่ะมันจะไปไกล
อ๋อ
ใช่ครับ
มันจะแรงขึ้นเลย
ซื้ออะไรดี โอ้
เฮ้ยเหี้ยใครเรียกอะไรอ่ะ
อะไรวะปืน
What?
อย่าอะไรอ่ะพอตาปืนโต
โอ้ย
อ๋อเฮ้ยตัดการเลย
โอ้โอ้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเลย
เออ shotgun ยิงผีได้ไหม
ตัดการยิงผีได้
ได้ได้ผมว่าได้
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ยิงแป๊บเดียวแทบตายเลย
เออ
90,000 ไม่พอว่ะ
เออ
โอ้ยเหี้ย
ต้อง
เอ้ยคนมี
มัน เชี่ย เชี่ยเดียว
กูยืนมอบเลยเฮียขับกันคนข้างๆกูมึงตาย <laughs> อุ้ยเฮีย
เอ้ยเฮ้ยโทษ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 
ตกใจหมดเลยโอเคมีใคร <laughs> โอเค ไปสองคน
ไม่โดน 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 ไม่โดน
เป็ดยางทำอะไรได้วะเนี่ยเป็ดยาง
เอาไว้ล่อผีมา
เป็ดยาง
เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ย
มีใคร โอ้
โอเค
มันยิง friendly fire ได้เหรอ
ใช่ครับ เอ้ย
เนี่ย
มีกี่คนครับเนี่ย
flashbang หายไปคนหนึ่ง
เอ้ย คน เออหายไปคนหนึ่งใครอะ
อ๋อคุณมาคัดยินอยู่นู่น
ไปอยู่นู่นก็ตาย
โอเคมาสั่งซื้อเลย
ผมว่าลองชิมหน่อยก็ได้นะ
<laughs> ยืนเงียบเลย <laughs> ชิมอะไร
แล้วก็รอบหน้าเดี๋ยวไม่ไว้รอรอบหน้าเดี๋ยวจะฆ่าไปเลี้ยงเลย
เฮีย
แบบไม่มีความปราณี
ผมว่าลองชิมหน่อยก็ได้นะโอเค
โอ้ย
เชี่ย
ก็ว่าอยู่มายืนหายไปไหนคนหนึ่ง
เดี๋ยว
<laughs> ยืนคนเงียบเลย